สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาอัปเดตพิกัด มุมแปลงนะครับ พิกัดแอปลิงเอาไว้ลงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ผมเคยลงมาแล้ว2คลิป3คลิป แต่มันก็อัปเดตมาเรื่อยๆครับ นี่คือสมบูรณ์แบบนะครับ ที่ทำส่งเกษตรได้เลยครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ผมจะมาอัปเดตการใช้แอปลิงนะครับ แอปลิงนะครับ การหาพิกัดมุมแปลง การหาพิกัดตรงกลางแปลง นะครับ เมื่อก่อนทำแบบ ไม่มีพิกัด ตรงกลางแปลงนะครับ แต่วันนี้ผมจะเพิ่มวิธี เพิ่มพิกัดตรงกลางแปลงให้เพื่อนๆดูนะครับ คือแอปลิงที่ไปหาพิกัดลง ค่า x y ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ เข้าไปที่อย่างนี้เลยครับ เข้าไปปุ๊บกดนี่ครับวัดที่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมจะวัดที่ที่นี่ครับ เราจะ mark จุดนะครับ mark จุดปุ๊บเราลากไป เราจะวัดมีเนื้อที่กี่ไร่ มุมแปลงจะขึ้นมายังไงนะครับ การทำวิธีทำ ถ้าเราสามารถเดินไป ตรงกลางนะครับ เราต้องสามารถเดินไปแล้วก็ไปวาดไปได้เลยนะครับ แต่นี่ผมสมมุตินะครับ คือ ผมจำพื้นที่ได้นะครับ ถ้ามันเล็กเกินไปเราก็ขยายหน่อยก็ได้ เพราะให้เห็นนะครับตอนนี้ติดทางนะครับ เราต้องเว้นทางไว้หน่อย ล็อกมุมปุ๊บ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ หน้าที่ขึ้น1ไร่2งานนะครับ เป็นป่าลำไยเล็กนะครับ เอาละครับพิกัดมุมแปลงคือเราไปหาจุดศูนย์กลางแล้วเรากดค่า x y นะครับ กดมุม x y มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ และขั้นตอนต่อไป การหาพิกัดมุมแปลงนะครับ กดพิกัดมุมแปลง นี่ครับ ก็จะขึ้นมาแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์มันจะขึ้นข้างล่างนะครับแล้วก็กดออก แล้วเมื่อกดออกเสร็จต่อไปเป็นการบันทึกนะครับ นี่ครับที่ไปทำมา แล้วกดบันทึกแล้วครับ กดบันทึกปุ๊บเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เขาไม่เห็นพิกัดมุมแปลงที่ตรงกลางนะครับ แต่เรามันอยู่ในแอปนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็บันทึกเลย ไอ้ตรงมันจะขึ้น1ไร่2งานนะครับ18ตารางวาโซน47นะครับ ค่า x ค่า y ไอ้ตัวนี้นะครับ มันขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็เราก็ ชื่อแปลงเราต้องใส่ บัตรประชาชนของเจ้าของแปลงนะครับ บัตรสมมติว่าชื่อนายกนะครับ นายก นามสกุลกก หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ นี่ครับ 351 15 050 553 23414นะครับนี่สมมตินะครับ เราลงแล้วก็ที่อยู่ที่สมมติว่าอยู่ หมู่8นะครับแล้วก็ กดเข้าไป พิมพ์หมู่8นะครับ พิมพ์เข้าไปหมู่8เอา ก่อนเลย ต้องหมู่ก่อนกัน คนตาคนเข้าครับกว่าจะพิมพ์ได้ นะครับ นะครับ หมู่8นะครับสมมติ หมู่8นะครับ ตำบล เราก็พิมพ์ไปเลยครับอยู่ตำบลไหน นะครับ หมู่8แล้วก็ตำบลตอคอตำบลตอคอนะครับเอาง่ายๆแล้วก็เลื่อนแล้วก็พิกัดมุมแปลงนะครับ แล้วก็ลงอัดนี้ลงไปพบ ก็วางนะครับกดวางมันจะขึ้นแบบนี้ พอกดขึ้นแบบนี้แล้วก็บันทึกเลยครับกดบันทึกข้างบน นี่ครับกดบันทึกข้างบนปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นี่ครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถส่งปริ้นได้เลยนะครับ วิธีการส่งปริ้นนะครับเราต้องเลื่อนตัวนี้ขึ้นมา กดที่นี่ครับ PDF ด้วยครับ รายงาน แล้วก็แชร์นะครับ กดแชร์ไปที่ตัวไหนก็ได้นะครับเราจะตัวในไลน์นะครับกดพิมพ์ในไลน์ เราก็กดเข้าไปเลย กดตัวไหนแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ กดเราจะพิมพ์ไลน์ส่งให้ใคร โอเคครับแล้วเราก็ไปปริ้นในคอมได้เลย ไม่มีอะไรยากครับ นี่ครับโอเคครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ไว้ขึ้นทะเบียนแปลงเกษตรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ